แฟนๆแซวลิซ่าหน้าม้าเกาะเหล็กเต้นแรงแค่ไหนก็ไม่มีสะดุด สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพามาส่องชาวบลิงค์ค่ะแซวผมหน้าม้าของน้องลิซ่าลลิสามโนบาลสาวน้อยคนไทยหนึ่งในสมาชิกวง Blackpink ศิลปินชื่อดังระดับโลก ล่าสุดนะคะที่สมาชิก Blackpink ก็กำลังเปิดฉาก World Tour รอบโลกค่ะ Born Pink เปิดฉากแรกที่กรุงโซลค่ะ ต่อมาแสดงที่ดัลลัสสหรัฐอเมริกา และได้แสดงที่ฮูสตันค่ะ แล้วก็จะทัวร์รอบอเมริกาเหนือในทันที ก็จะแสดง 10 รายการใน 7 เมืองที่แตกต่างกัน ทั่วอเมริกาและแคนาดา ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมค่ะ Blackpink ก็จะเที่ยวทัวร์ยุโรปและมุ่งหน้ามายังเอเชียและตะวันออกกลางในช่วงปีใหม่ ช่วงฤดูร้อนนะคะ กลุ่มก็จะทัวร์ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ ตลอดทั้งการจัดคอนเสิร์ตนะคะ ทุกๆคนสังเกตกันไหมเอ่ย ว่ามีอะไรที่ยังอยู่คงที่และคงทน แม้ว่าน้องลิซ่าจะเต้นเต็มที่เต้นแรงสุดมันสุดเหวี่ยงแค่ไหน แม้ว่าจะโชว์ pole dance โชว์สเต็ปการแดนซ์ที่ได้รับเสียงชื่นชมหนักมากค่ะ กับลุคผมที่ยาวสลวยค่ะ มีดัดรอนบ้าง และอีกอย่างหนึ่งที่แข็งแรงนะคะ นั่นก็คือผมหน้าม้าหมื่นล้านของน้องลิซ่ายังคงอยู่แบบเดิมค่ะ ไม่ว่าน้องจะเต้นแรงแค่ไหน ผมลิซ่าก็คงสภาพเดิมจนแฟนๆนะคะแซวว่าผมหน้าม้าน้องลิซ่านั้นเหล็กจริงๆ ไม่มีแตกไม่เห็นหน้าผากเลยจริงๆค่ะ ว่าในเรื่องผมหน้าม้าของน้องลิซ่าแล้วนะคะ แฟนๆก็จะจำได้เลยว่ากับคำนี้ อย่าแซวผมหน้าม้าหนู ตามที่เจ้าตัวได้บอกในรายการหนึ่งนะคะว่า เจ้าตัวนั้นหวงผมหน้าม้ามากๆ เป็นต้องใช้สเปรย์ไม่ก็หวีนะคะ หรือไดร์มาจัดทรงผมอยู่ตลอด หน้าม้าก็คือแตกไม่ได้เลย เธอไว้ผมทรงนี้มาตั้งแต่เรียนประถมแล้ว และมีการจัดทรงผมให้ดูดีตลอดเวลา น้องก็สะบัดแรงๆค่ะ เพื่อให้พิธีกรได้ดูถึงความเป็นหน้าม้าเกาะเหล็กนะคะสะบัดยังไงก็ไม่มีหลุดไม่มีแตก ผมส่วนอื่นๆนะคะ ก็คือสะบัดแรงตามที่น้องได้สะบัดค่ะ ยกเว้นผมหน้าม้าจริงๆ และพอย้อนกลับไปในงาน Bvlgari Eden The Garden of Wonders นะคะ ที่กรุงปารีสที่ผ่านมา ลิซ่ามากับลุคเปิดหน้าผากแหวกข้างค่ะ ผมสีบรอนซ์ซึ่งก็สร้างเสียงฮือฮาไปทั่วโลก แฟนๆนะคะ ต่างก็สงสัยว่าลิซ่าได้รับเงินจาก Bvlgari 10,000 ล้านวอน หรือ 273 ล้านบาทไทยจริงไหมต่อมาค่ะแฟนๆ ก็ได้ถามเรื่องนี้กับน้องลิซ่านะคะ หลังจากที่ลิซ่ากับโรเซ่ได้มาไลฟ์ลิซ่าได้บอกว่ามันเป็นความลับค่ะ ไว้ผมหน้าม้ามาตั้งแต่เด็กเลยรู้สึกเบื่อรู้สึกไม่มั่นใจ แต่พอเอาออกแล้วมีคนบอกว่าโอเค ก็เลยรู้สึกดีรู้สึกโอเคประมาณนี้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับผมหน้าม้าของน้องลิซ่าที่ World Tour Born Pink ค่ะ ที่ช่องสไตล์ NEWS ของเรานะคะนำมาฝากทุกคนกันในคลิปนี้
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ